แอบถ่ายเฮนรี่ฮะ กำลังอาบน้ำอยู่นะครับ ก็ยังไม่ยอมเดินออกมานะครับเฮนรี่ ส่วนเพนนีก็ อยู่ในห้องเขาเหมือนเดิม ยังไม่ออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอ็นดูเขาเหมือนกันครับเวลาแมว เปลี่ยนสถานที่เนาะ จะ <coughs> ขอโทษครับ ก็จะมีพฤติกรรมเครียดๆบ้างนะครับ แต่เขาอยู่นี่ปลอดภัยครับนะครับ เรื่องปลอดภัยนี่ปลอดภัยครับ ก็อยากให้เขารีแลกซ์เนาะออกมาเดินได้อะไรได้ เขาจะได้ไม่เครียดด้วย นะฮะ โอเค